ข้อ 6 ค่าของลิมิต n เข้าใกล้ infinity 1บวก3บวก5บวก7บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก 2n ลบ1หารด้วย3ลบ n คูณกับ2ลบ 5n มีค่าเป็นกี่เท่าของลิมิต x เข้าใกล้2ของ square root x บวก7ลบ3หาร x กำลัง2ลบ4ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของลิมิตนะครับ พิจารณาลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ1บวก3บวก5บวก7บวกไปเรื่อยๆบวกจนถึง 2n ลบ1หาร3ลบ n คูณ2ลบ 5n พิจารณาตัวบนก่อนนะครับ1บวก3บวก5บวกไปเรื่อยๆถึง 2n ก็เดี๋ยวผมขอเขียนก่อนว่า1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆบวกจนถึง 2n ธรรมดา ก็จะ มี <coughs> บวกไปเรื่อยๆจนถึง n จะมีสูตรทางเลขาคณิตทั่วไป เป็น n คูณ n บวก1ส่วน2หากเป็น 1บวก3บวก5บวก7บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2n ลบ1นั้น ก็ เกิดจากการเอา1บวก2บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2n ลบออกด้วย2บวก4บวก6บวกไปเรื่อยๆ จนถึง 2n ถูกไหม <coughs> ซึ่งแต่ละอันก็สามารถหาออกมาได้ โดย1บวก2บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2n ก็จะมีค่าเท่ากับ 2n คูณ 2n บวก1ส่วน2ลบกับด้านล่าง ให้เราดึง2ออกมาก่อน ก็จะกลายเป็น1บวก2บวกไปเรื่อยๆบวกจนถึง n นะครับ อีกรอบนะครับ1บวกไปเรื่อยๆจนถึง n เนี่ยจะใช้สูตร n คูณ n บวก1ส่วน2ในข้อนี้โจทย์ต้องการ1บวก3บวก5บวก7บวก2ไปเรื่อยๆจนถึง 2n ลบ1ก็เกิดจากการที่เราเอา1บวก2บวก3บวก4บวก5ไปเรื่อยๆบวกจนถึง 2n ไปลบออกด้วย2บวก4บวก6คือลบออกด้วยจำนวนคู่ทั้งหมดจนถึง 2n เพราะโจทย์ต้องการถามเพียงจำนวนคี่มาบวกกันนะครับ แล้วเราจะสังเกตว่า1บวก2บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2n เนี่ยมีค่าเท่ากับ 2n คูณ 2n บวก1ส่วน2อ้างอิงจากสูตรสีชมพูนี่นะครับ ครับผม และตัวล่าง2บวก4บวก6บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2n การทำเนี่ยให้เราดึง2ออกมาก่อน พอเราดึง2ออกมาเสร็จปุ๊บในวงเล็บจะเหลือเป็น1บวก2บวก3บวก4บวกไปเรื่อยๆจนถึง n ครับผม ดูต่อนะครับ ยกมาจากอันเดิมนะครับ ลบ2คูณ1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึง n <coughs> 2n คูณ 2n บวก1ส่วน2ลบกับ2คูณด้วย n คูณ n บวก1ส่วน2ตัดกันครับ ก็จะได้กลายเป็น 2n กำลัง2บวก n ลบด้วย n กำลัง2ลบ n ก็จะมีค่าเท่ากับ n กำลัง2นั่นเอง ตอนนี้เราก็จะได้ ว่า1บวก3บวก5บวก7บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2n ลบ1มีค่าเท่ากับ n กำลัง2แล้ว ดูจากโจทย์ครับ <coughs> โจทย์ ถามลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity ของ1บวก3บวก5บวก7บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2n ลบ1โดยหาร3ลบ n คูณกับ2ลบ 5n นี่คือตัวที่โจทย์ถาม เราเปลี่ยน ข้างใน แถวบนให้กลายเป็น n กำลัง2จากที่เราหามาได้ หารด้วย3ลบ n คูณกับ2ลบ 5n หลังจากนั้นเรา ก็คูณกระจายตัวล่าง ซึ่งเป็นการคูณ2วงเล็บธรรมดา จะได้ กลายเป็น ลิมิตของ n กำลังสองหารด้วย 5n กำลังสองลบ 17n บวก 6 โจทย์ถามลิมิตของ n เมื่อเข้าใกล้ infinity เพราะว่าดีกรีสูงสุดของเศษและส่วนเท่ากัน เนื่องจากดีกรีสูงสุด ของเศษและส่วนเท่ากันคือดีกรี2คือ n กำลังสอง ลิมิตจะเท่ากับผลหารของสัมประสิทธิ์ของตัวที่มีดีกรีสูงสุด ในข้อนี้จะเห็นว่าดีกรีคือ2คือ n กำลังสองกับ n กำลังสองมีทั้งคู่ เพราะฉะนั้น ลิมิตเมื่อเข้าใกล้ infinity จะมีค่าเท่ากับผลหารของสัมประสิทธิ์ของดีกรีสูงสุด เพราะฉะนั้น ลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ของอันนี้จะกลายเป็น1ส่วน5ที่โจทย์ไม่พิจารณา ตัวด้านหลัง เนื่องจากเมื่อ n เข้าใกล้ค่า infinity มากๆ n กับ n กำลังสองจะมีค่าแตกต่างกันมาก พจน์และดีกรีอื่นๆที่ไม่ใช่ดีกรีสูงสุดจึงไม่จำเป็นต้องนำมาคิดในการหาค่าลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinity และหากโจทย์ข้อใดที่ n มีดีกรีด้านบนกับด้านล่างที่แตกต่างกัน สามารถ ตัดดีกรีออกได้เลย หากด้านบนมีดีกรีมากกว่า ให้ตอบเป็น infinity หากด้านล่างมีดีกรีน้อยกว่าก็ให้ตอบเป็น0ข้อนี้จะได้ว่าลิมิตของ n เมื่อเข้าใกล้ infinity จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน5ไปดูอีก <coughs> ลิมิตหนึ่งที่โจทย์ถาม อีกข้อหนึ่งที่โจทย์ถามคือ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้2ของ square root x บวก7ลบ3ส่วน x กำลัง2ลบ4สังเกตว่าหากเราแทน2เข้าไป ในค่า x หลังลิมิต ข้อนี้จะหาคำตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีการคิด เราจะต้องเปลี่ยนรูปของพจน์หลัง ให้สามารถแทน2เข้าไปได้ วิธีการแรก คือการ conjugate ตัวบน Conjugate ตัวบน พิจารณาเฉพาะหลังลิมิตนะครับ conjugate ตัวบนโดยการ คูณเข้าไปด้วยตัวกลับกัน คูณเข้าไปด้วยตัวกลับกันนั่นคือคูณ root x บวก7บวกด้วย3ทั้งบนทั้งล่าง คูณ root x บวก7บวกด้วย3ทั้งบนทั้งล่าง x กำลัง2ลบ4ก็ยังอยู่เหมือนเดิมถูกไหมครับ ครับผมหลังจากนั้น ตัวนี้มาคูณกับตัวนี้ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง เพราะฉะนั้นจะได้กลายเป็นหน้ากำลังสองก็คือ root x บวก7ยกกำลังสองก็คือ x บวก7ลบหลังกำลังสองหลังคือเลข3 3ยกกำลังสองก็คือ9หารด้วย x กำลังสองลบ4คูณกับ square root x บวก7บวกด้วย3แทนหลังจากนั้นเนี่ย เราแยก <coughs> เราจัดรูปใหม่เป็น x ลบ2ด้านล่าง x กำลังสองลบ4คูณกับ root x บวก7บวก3 x กำลังสองลบ4คูณกับ root x บวก7บวก3 x กำลังสองลบ4เราสามารถแยกตัวประกอบออกมาได้ กลายเป็น x ลบ2คูณกับ x บวก2หลังจากนั้นเราสามารถตัดตัวที่เหมือนกันออกทำให้ข้อนี้เหลือ1ส่วน x บวก2คูณ root x บวก7บวก3โดยโจทย์ในข้อนี้ถามลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้2เมื่อ x เข้าใกล้2เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถแทน2เข้าไปได้แล้ว จะกลายเป็น1ส่วน2บวก2คูณกับ root 9บวก3มีค่าเท่ากับ1ส่วน4คูณ6ก็คือ1ส่วน24นั่นเอง จะสังเกตว่าตอนนี้สามารถแทน 2 เข้าไปในสมการโดยที่หาคำตอบออกมาได้ หลักการง่ายๆคือการเปลี่ยนรูปด้านหลัง ซึ่งวิธีส่วนใหญ่ที่จะใช้คือการคอนจูเกต โจทย์ข้อนี้ถามอะไร โจทย์ถามว่า ลิมิต ของตัวแรกเนี่ยเป็นกี่เท่าของตัวหลัง จากตัวแรกเราได้เป็น1ส่วน5ตัวหลังเราได้1ส่วน24โจทย์ถามว่าเป็นทั้งหมดกี่เท่า ก็เอา1ส่วน5หาร1ส่วน24ก็จะกลายเป็น24ส่วน5มีค่าเท่ากับ 4.8 เท่า ในข้อนี้คือการหาลิมิตค่า ซึ่งโจทย์จะเน้นในการเปลี่ยนรูปและหาคำตอบของพจน์ด้านหลัง ขั้นแรกหาทีละตัว นั่นคือการหาพจน์ด้านบน วิธีการคิดตามเลขาคณิต ตามเลขคณิต ขั้นแรกเราจะสังเกตว่า1บวกไปเรื่อยๆจนถึง n มีค่าเท่ากับ n คูณ n บวก1ส่วน2แต่โจทย์ต้องการ จำนวนคี่บวกกัน1บวก3บวก5บวก7บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2n บวก1ซึ่ง ส่งสิ่งที่โจทย์ต้องการมีค่าเท่ากับ1บวก2บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2n ลบด้วยจำนวนคู่บวกกันคือ2บวก4บวก6บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2n อ้างอิงจากสูตรสีชมพู ตัวด้านบน ก็จะมีค่าเท่ากับ 2n คูณ 2n บวก1ส่วน2และในวงเล็บหลัง ดึง2ออกมา จะกลายเป็น1บวก2บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n หลังจากนั้นนำไปคิดต่อ และสามารถตัดกันออกมาได้ โดยใช้สูตรเดิมไปเรื่อยๆก็จะได้ค่าของ1บวก3บวก5บวก7บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2n ลบ1เป็น n กำลัง2 เมื่อเสร็จแล้วเรากลับไปแทนในลิมิตของเรา ด้วย n กำลัง2และตัวล่าง ก็คือการคูณ2วงเล็บธรรมดาเมื่อคูณออก จะได้กลายเป็นผลล่างนี้ แต่โจทย์ต้องการหา n ที่เข้าใกล้ infinity โจทย์ต้องการหา n ที่เข้าใกล้ infinity จึงพิจารณาแค่ n ที่มีดีกรีสูงสุดของทั้งสองอัน พิจารณาแค่ n ที่มีดีกรีสูงสุดของทั้งสองอัน ในข้อนี้คือ n กำลังสอง คำตอบของลิมิต n เข้าใกล้ infinity จึงเป็น1ส่วน5 และอีกลิมิตหนึ่ง คือลิมิต x เข้าใกล้2อันนี้ สังเกตดีๆจะพบว่าการแทน2เข้าไปจะทำให้ไม่มีคำตอบ เราจึงต้องเปลี่ยนรูปพจน์หลัง ข้อนี้ใช้วิธีการคอนจูเกต คือการคูณด้วยจำนวนที่กลับลบเป็นบวก คูณด้วยจำนวนที่กลับลบเป็นบวก ทั้งบนและล่าง เพื่อให้ค่ามีค่าเท่าเดิม หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนรูปกลายเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ตัวล่างก็ดึงตามมาคือ x กำลังสองลบ4และตัวนี้ หลังจากนั้นจัดรูปใหม่ จัดรูปเดิมต่อไป กลายเป็น x ลบ2หารด้วยจำนวนข้างล่าง x กำลังสองลบ4สามารถแยกตัวประกอบออกและตัดกันได้ และหาลิมิต x เข้าใกล้2ได้ นั่นเป็น1ส่วน24โจทย์ถามว่าเป็นกี่เท่า เพราะฉะนั้นเราเอาคำตอบของตัวแรกมาหารด้วยคำตอบของตัวหลัง จะทำให้ทราบจำนวนเท่า นั่นก็คือ 4.8 เท่า